เมื่อทรงค่ะเมื่อทรงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปั่นแห้งกูก็กูโกนกูติกูตังตะหมดตังเสียงค่ะเนาะ เมื่อในเป็นวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ในตอนนี้ก็เตออนปีปีน้องๆเฮาค่ะมาฮับถ่อมด้วยค่ะเนาะข่าวง้าวเกี่ยวกับเลยลอง ลุมฟ้าอีกนึงเนี่ยค่ะเนาะเมืองใหญ่เมืองหลงในลุมฟ้าในเปิ้นต้งหนึ่งสังสินจึงเฮยอยู่เอเนี่ยค่ะอ๋อ ออนตั้งสุดในแต่ก็เฮาค่ะมาถ่อมด้วยตางปอดเมืองรัสเซียเนี่ยค่ะอ๋อ ออค่ะในก็ปูตินกันนะคะเนาะผู้นำรัสเซียลาดว่าแค่เดคามป่นอเมริกันกว่าแลขึ้นเป็นเจ้าอาณาลมฟ้าว่าจังหนังไหน เมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคมที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ด วลาดิมีร์ปูตินลาดว่าแค่เดคามป่นอเมริกันกว่ากูฝ่ายฝ่ายในการป้ายมักมีแลอเมริกันค่ะเนาะเตลุดตกปลางเจ้าอาณาลมฟ้ากว่าในการค้าขายแลการเงินในเข้าตั้งสามสิบปีตั้งนานในว่าจังไหน วลาดิมีร์ปูตินจอมจึงเมืองรัสเซียลาดว่าแข่มีป้ายมักมีอันกว้างขวางใหญ่เลอเซอเมริกันกว่ายาวเมื่อแตกกันด้วยแห้งอาณาในการค้าขายนั้นยุ่มยำว่าฝ่ายในปีสองพันสามสิบห้าถึงสองพันห้าสิบในแค่เตจางคามป่นอเมริกันกว่าแลเตขึ้นเป็นผู้อ่อนโหป้ายมักมีในลมฟ้าโกฝ่ายฝ่ายกว่าว่าจังไหนสืบลาเทียงว่าเจ้าอาณาลมฟ้าเมืองวันโตเขาคัดใจย่าลู่แลคัดขวางลองขึ้นใหญ่แค่โลยใจลอกไล่คอมสปีดเมืองหนังอเมริกันอำเข้าโฮมจอมปังเลนแห้งข้าวกัดตีเมืองแขอันเตจัดเฮ็ดในปีสองพันยี่สิบสองในไล่ว่าเป็นตัวอย่างอันอำปันให้แค่ ยึดคอขึ้นสูงเหลือเส เหลือเสเมืองผู้ขี้เข่งไลว่าจังไหนค่ะปูตินยังลาเทียงว่าตับซึกแขมีเครื่องยิบกองกลางคึดกับคึดปานเหลือเสเปิ้นในลมฟ้าแลในเกกลางแขและตั้งราชานั่นก็มีลองจำใจฝ่ายไปมักมีคมกันไว้อยู่ว่าจังไหน เมื่อโฮเลินทนที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมานั่นจอมจึงวลาดิมีร์ปูตินไล่อุบโอกันดังจอมจึงเสียจิ้นผิงเกี่ยวเลยลองสุกยุงในแก่กลางแขและเมืองวันตกราชาและเมืองวันตกเจอในว่าในออ ออค่ะลูกดีในเสียวและกำในเฮาค่ะมาถ่อมด้วยดังอเมริกันค่ะเนาะอเมริกันซ้ำลาจึงหือเกี่ยวกับเลยลองตั้งเมืองแขว่าจังไหนค่ะ จอมจึงเมืองอเมริกันลงลายมือหมายมีใหม่เตอำฮับซื้อโคกุ่นปื้นตีจินสินจางในค่ะเนาะจึงเมืองแขว่าจังไหนอ้อ เมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคมที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลือนเจงลองหาคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบหกนี้ในจอมจึงอเมริกันโจไบเดนไล่ลงลายมือหมายมีหมายค่ะอันเตอำฮับซื้อโคกุ่นอันลูกปื้นตีสินจางอันมีในจึงเมืองแขนั่นเข้าในจึงเมืองอเมริกันเส ยงต่อซ่าแขกว่าอยู่ว่าจังไหน ไม่มีลองคือก้นมุสลิมอุยกูถูกใจกินแห้งหลายที่เมืองแขในเป็นเครื่องมืออันหนึ่งอันอเมริกันสารคัดไล่เฮ็ดสร้างแขอันมีต่อคือมุสลิมอุยกูนั่นเสียและอเมริกันยังลาดป้าว่าเป็นไล่เฮ็ดสร้างแขอันเพียวมวยคือก้นว่าจังไหนค่ะ ไม่มีอันเตอำฮับซื้อโคกุ่นในกอไหว้เสสภาเหนือและสภาใต้อเมริกันไล่ตกลงอุบโอกันยาวเสียวและจังไลมักมันหมายมีในกว่าในเหลือในว่าในออกกากซ้อหลงหมายมีในกอเตเป็นลองว่าโคกุ่นอันลูกตีสินจ้างออกมานั่นมันเป็นโคกุ่นอันแค่เต็กใจกินแห้งหลายก้นคือมุสลิมและอุยกูเสเฮ็ดออกมาก้อยว่าจังไหน โคกุ่นอันเฮ็ดออกดีสินจ้างในเตเป็นนุ่นกุยหมักคือโซมแลเทียงต่างลองเจอในเสียวและโคกุ่นในตั้งเสียงกอเตอำเอาเข้าในเมืองอเมริกันหันต่อป้อมีศักดิ์ศรีหลักฐานต่างอันออกมาแน่ไลเทียงว่าไหนคะอ๋อเกี่ยวกับเลยลองเก่าแน่ปื้นตีสินจ้างในสิ ฝ่ายตั้งแขกออำต้อนย่อมหับมาเสปอกและลาดป้าวาเตตุ้มตอบขึ้นไล่เฮ็ดสร้างอเมริกันอยู่ว่าจังไหนค่ะ อ๋อค่ะข้อมูลในเลยปึงอิงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมค่ะเนาะกำในเฮาค่ะเตมาต้วยข่าวเงาแทงโหนึงค่ะ ข่าวเงาโหในแต่ก็อ่าจะปานค่ะเนาะจะปานค่ะเตอำส่งพ้องต่างกว่าเข้าโฮมปางเล่นแห้งตีเมืองแข่ในค่ะว่า เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาคมที่สิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลือนเจงลองหกคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบหกนี้ในจะปานแทบตัดเตอำส่งโตแต้นลงปองจึงเป็นตั้งการกว่าเข้าโฮมจ้อมปังเล่นแห้งข้าวกัด อันเตจัดเฮ็ดที่เมืองแข ปีนานั่นเสจะปานค่ะเนาะเข้าคมกว่าจ้อมลองอเมริกันและเมืองอ้อยหลีสารคัดต่อแขลอยไล่พ้องต่างนั่นอยู่ว่าไหนอ้อในการสารคัดลอยไล่พ้องต่างอำส่งพ้องต่างกว่าเข้าโฮมจ้อมปังเลนแห้งข้าวกัดที่เมืองแขในมีอเมริกันและเมืองอ้อยหลีอเมริกันบางเมืองเข้าโฮมป้าจ้อมไว้สิย่ามเหลียวเตอมาจะปานแทงเมืองนึงเนี่ยค่ะอ้อสื่อข่าวนอกเมืองยังรายงานลาดว่าเปียซ้ำว่าจะปานอำส่งพ้องต่างกว่าเข้าโฮมจ้อมปังเลนแห้งที่เมืองแขในเซตาก็ จะปานยังเลิกเอา เซโกฮาชิโมโตก็อันเกี่ยวข้องตั้งการเมืองแลอันยามเป็นโหเป่าปังเลนแห้งโอลิมปิกปีสองเฮงเศร้าตีเว้งลงโตเจียวนั่นกว่าเข้าโฮมจ้อมอยู่ว่าจังไหนคะย้อนแขป่นเป็นสุนและสุนเป็นก้นในเสอเมริกันแลเมืองอ้อยหลีและสารคาดลอยลายพ้องต่างอำส่งพ้องต่างกว่าเข้าโฮมจอมปังเลนแห้งข้าวกัดอันเตจัดเฮ็ดที่เมืองแขในปีในปีนาเตมาในว่าจังไหนอ้อ อ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็เลยปึงอิงเอามาดีห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้เนี่ยค่ะเนาะ ค่ะก็จังหนังว่าค่ะเนาะอ่าเงาลายต่างวันต่างเมืองค่ะเนาะหลายตีหลายตั้งหลายวันหลายเมืองเนี่ยก็มันก็มีลองต้งหนึ่งลองเขียงใต้อยู่ห้างไผ่ห้างมันค่ะเนาะเป็นไว้เฮ็ดจังได๋ค่ะอ๋อ กำในเตออนพี่น้องค่ะมาด้วยเงาลายเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า อีกนึงเนี่ยค่ะนะ ปอมาด้วยในค่ะเนาะตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในมันใกล้แพ้ข้าวที่อันเปิ้นได้ออกเลเนาะจังว่านั้นนะ <laughs> อันนี้เป็นป้ายวนส่วนตัวค่ะก้อยค่ะนะอ่าว่าได้เป็นเมื่อพ้องเลือนห้า ห้าเนาะเลินปีใหม่เซ็งปีห้าเลยจังได๋ค่ะนะตั้งเป็นมันก็ใกล้มาแผ่พองข้าวในเฮไหนค่ะเนาะอันข้าวในซ้ำมันเป็นข้าววันลือขนาดเนาะวันลือข้าวหึงเหี่ยวก็กวนในมันมีข้าวยามเตๆกว่าเลกันค่ะเนาะออกใต้ออกเหนือกว่าเลเว้งใต้เว้งเหนือไหนค่ะอ๋อก้นติดจับเจอแมงถ้าเป็นโควิด สิบเก้า ตีในเมืองโฮมตุ่มค่ะเนาะก็ติมีอยู่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสามปากยี่สิบเจ็ดค่ะอันที่ยศยาตัวอยู่มีสามเหงสามปากสิบห้าอันยาแค้นยาวมีห้าแสนปลายหกเหงเจ็ดปากหกสิบสี่อันไหลลูกตายสมี หนึ่งหมื่นเก้าเหงสองปากสี่สิบแปดวันในอออันในเป็นดีเมืองโฮมตุ้มกำในเฮาค่ะมาด้วยโตตั้งโลกค่ะเนาะโตตั้งโลกโตตั้งลมฟ้าในก้นติดจับเจอแมงตั้งเป็นเต็มอยู่สองปาก สองปากเจ็ดสิบเก้าล้านสามแสนหกหมื่นสี่เหงหกปากสิบสองอันตัวยศยาจะมียี่สิบสี่ล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งเหงหกปากหกสิบสี่อันไหลลูกตายจะมีห้าล้านสี่แสนเก้าเหงห้าปากปลายหกวันในออ อ๋อค่ะนี่ก็เป็นเงาลายก้นติดจับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้าในค่ะ อ๋อค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ค่ะเนาะที่ฮับถอมปันเอ็นปันแห้งค่ะย้อนสู้ปันให้อยู่หรือกินหวานในรอดเพกันกูก็เสกำค่ะเนาะหนังหือพี่น้องค่ะเตคู่เงาลายคือตันกูมือวันค่ะเนาะก็แค่นตอเตไว้ Subscribe ติดตามไว้เสกำค่ะป้อมีลองหลังไล่สองสิ่งสิมว่าได้เอามาปืนเผาในปันพี่น้องค่ะให้ไลฮับฟูเงาลายคือตันกว่าอยู่ค่ะอ๋ออ๋อค่ะไม่ส่งกูก็ค่ะ